ต้อนรับจ้ะ
สวัสดีครับทุกคน
นะ
วันนี้มาทำบุญ
ทุกท่านที่มาถึงแล้วได้ร่วมจิตร่วมใจได้ใฝ่ในการ
วัดละหารไร่ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ
กระทำไว้
พระองค์ใหญ่มาก
ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพร่วมกับ
นุสลาวันนี้มาที่ไหน
มาหลวงปู่ทิมค่ะ
โอเค อ่ะ ขึ้นไปเลยนุสลาขึ้นไปเลย
การสร้างหรือการหล่อพระ
ก็จะมีการหล่อพระนะครับ ลงทำบุญไปแล้วดี
อูเงินอูทองเนี้ยพระประธานเนี้ย
ได้มาองค์นี้มาบูชา
ขอเชิญเลยจ้ะ ท่านเดินไป แล้วบอกจุดประสงค์วางเจตจำนงของลูกหลาน
กำลังจะหล่อพระนะครับวันนี้
ว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพนะ ในการสร้างการทำในการหล่อพระแต่ละส่วน เพราะพระขนาดหน้าตักใหญ่อย่างนี้
ไปขึ้นไปข้างบนไป
จะเททองครั้งเดียว ให้เสร็จสิ้นทั้งองค์นะคงเป็นไปไม่ได้ ค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆแต่ละส่วน แต่ละส่วนนั้น จึงได้เป็นวาระ เป็นครั้งคราที่เราท่านทั้งหลาย
ใส่รองเท้าขึ้นไปได้เลย
ว่าเอ๊ะ ทำไมเดี๋ยวเขาหล่อตรงนั้นเดี๋ยวเขาหล่อตรงนี้หล่อ
ไม่ต้องถอดรองเท้าจ้า กำลังขึ้น
เรื่อยๆนะ
ไปหาหลวงปู่ทิมนะครับ
นี่ก็ เป็นการหล่อ นะครับ ช่างที่เขาหล่อทองนั้นก็เลิกแล้ว ไฟเริ่มแรงแล้วนะ ผมไปนั่งที่เต็นท์นั้นนะโอ้โห ได้กลิ่นไฟเท่าไหร่ เลยลุกขึ้นมาซะ นะ
พวกเดียวกันเยอะเว้ย
ขอเชิญเลยจะขอต้อนรับบรรดาสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ที่นี่เมื่อจอดยวดยานพาหนะมาได้สนามจอดรถแล้ว
ต้องไปฟิตร่างกายหน่อยแล้วเนี่ย
ท่านก็เดินทางมาเรื่อยๆเลาะมาตามพุ่มไม้ใบบัง ก็จะเจอห้องน้ำ ที่ทางวัดได้จัดเอาไว้ แล้วก็เดินเรื่อยๆมา มาถึงยังโดมแดงเบื้องหน้าขององค์หลวงปู่
เดิน9รอบไป
โองค์ใหญ่เนี่ย
เดินวน9รอบไปวนขวา9รอบ
ท่านก็จะเห็นแก่บรรดาสาธุชนคนใจบุญเนี่ย
ไปเลย
เยอะเชียว นะ ด้านในเนี่ย
ทำไมเหรอ
เริ่มมาก
หายใจไม่อิ่มแล้วเอาออกก่อน
มันสองอันนะ
ลุงเองนะใช้เสียงมาตั้งแต่เวลา7 โมงเช้าวันนี้
บรรยากาศรอบๆปู่ทิมนะครับ
7 โมงเช้า ก็ลูกหลานก็มาจากปลวกแดง
เป็นไงมั่ง หายใจไม่อิ่ม เอาออกไหมอันหนึ่ง
นะ เข้ามาที่นี่ใน
อิ่ม
ไป
ช่วง 7 โมงเช้า
ใส่สองอันเลย
ต้องไปฟิตร่างกายหน่อยนะ
หลายท่านใกล้ๆนั้นคณะกรรมการวันนี้ก็เข้ามาในช่วงเดียว
อันนี้มันก็หลายชั้นเนี่ย
ไป
กับผม
เดินเลย
ก็พอดีว่าคณะกรรมการแผนกของ บ่อน้ำตรวจอยู่ตรงนี้ เขาตั้งเขาบอกแล้วรอท่าอยู่
9รอบไปอธิษฐานท่านด้วย เรา มาวันนี้คนเยอะเนาะ
นี่ก็ยะถาต้องงอต้องแล้วมาก
ครับ ขณะนี้ กำลังเดินรอบ หลวงปู่ทิมนะครับ
นะ เดี๋ยวก็ถาเดี๋ยวก็
องค์จำลององค์ใหญ่มาก
ถาต้องเมื่อไหร่แล้วไม่เอาน้ำไปถวายบ้าง
หลวงปู่ทิมศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
ได้ยินแต่ถาตะพึด วันนี้ใครเอายาหวดมา แหมอีนี่เมื่อวานถาสามเธอ แล้วก็ถา
โหขนาดนี้ นัสลามไม่รอเลยนะครับเดินเร็วมาก กี่รอบแล้ว2แล้วใช่ไหม1รอบเองใช่ไหม โอเค โหเดินเร็วมากครับขนาดนี้ ตากล้องเดินแทบไม่ทันขนาดนี้
มานั่งพักผ่อนกันสักหน่อย ที่เต็นท์ที่โดม
ไปเลยข้างหลังก็ได้ไม่เป็นไรข้างหลังนะ
ตรงนี้ ลูกหลานอยากจะทานน้ำก็โอ้โหมาเป็นเที่ยวรถเลย แช่เย็นเจี๊ยบเลย นะ
รอบที่ 2
เราบริการตัวเองนะลูกนะ
3รอบพอใช่ไหมโอเค
ถ้าเราแล้วว่า บางทีบางท่านนั้นเอาไป ทานได้อึกเดียวบ้างอะไรพอปวดแล้วก็วางไว้บนโต๊ะ
โหบรรยากาศสวยมากครับ อากาศสวยมากครับ เชิญนะครับทุกท่าน เชิญมาได้เลย นี่ บูชาแล้ว
ใจบุญใจบุญกับทุกคน พยายามทาน แล้วก็ภาชนะ ที่เขาใส่
นี่ครับบรรยากาศรอบ
เปลือกของน้ำนะ
ๆสวยครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้เองนะจ๊ะ ก็ช่วยอนุเคราะห์ทางวัดด้วยก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะจ๊ะ อุปกรณ์นาสาธุทุกท่านแหละนะ ทุกท่านที่มากันแล้ว เราอยากจะขึ้นไป ไหว้